พระธาตุฝุ่นล้ำค่า สวนป่าดงมะไฟ หอไตรประวัติศาสตร์ เห็ดธรรมชาติสมบูรณ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการนันทนาบุญกอง ขอรายงานการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังต่อไปนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร วันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมตะกร้าหนังสือเคลื่อนที่ห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ณ ตลาดนัดเทศบาลตำบลทรายมูล การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล ดำเนินการสรุปผลการจัดกิจกรรมและเบิกจ่ายงบประมาณกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมโครงการสรุปผลการดำเนินงาน การส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ สกร.ประจำจังหวัดยโสธร วันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดสนามสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยจะจัดสอบในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนทรายมูลวิทยา อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ โรงเรียนทรายมูลวิทยา อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร งานตามนโยบาย วันที่ หนึ่ง ถึง สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางนันทนาบุญกอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล มอบหมายให้ นายอดิศักดิ์มีคุณ ตำแหน่งครู เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้สู่การประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์การส่งเสริมการเรียนรู้ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมบ้านสวนคุณตา กอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด นางนันทนาบุญกอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล มอบหมายให้ นาย Payung Thomol ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อำเภอทรายมูล ณ ที่ว่าการอำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอทรายมูล วันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับชมการถ่ายทอดสดการสัมมนาวิชาการ การขับเคลื่อนมาตรฐานการศึกษาของชาติ ปั้นคนไทยสู่อนาคต ห้าจุดศูนย์ ผ่านระบบออนไลน์ Facebook Live Fanpage สภาการศึกษา ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล และเข้าร่วมโครงการสัมมนาการวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนของสถานศึกษา สกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และแนวทางการจัดการเรียนรู้หลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในการประชุมและบรรยายพิเศษ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย วันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเป็นเกียรติโครงการพัฒนากลไกการจัดการควบคุมภัยทางถนน จังหวัดยโสธร ณ หอประชุมโรงเรียนดงมะไฟพิทยาคม ตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร วันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเป็นเกียรติกิจกรรมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานพัฒนาเด็กปฐมวัย อำเภอทรายมูล ภายใต้โครงการพัฒนาส่งเสริมศักยภาพคนไทยกลุ่มเด็กปฐมวัย เพื่อ ไอ คิว มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ ณ หอประชุมอำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร วันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานและสถานศึกษาในการจัดการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมอวานี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางนันทนาบุญกอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล เข้าร่วมประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลง ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา รอบการประเมินครั้งที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ สกรประจำจังหวัดยโสธร และมอบหมายให้บุคลากร เข้าร่วมโครงการธรรมสัญจร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หก ณ วัดโศกผักหวาน หมู่ที่สิบ ตำบลดู่ลาด อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร วันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมแสดงมุทิตาจิต เกษียณอายุราชการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด สู่เส้นชัยวัยเกษียณ ความภาคเพียรที่ภาคภูมิ ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ สกรประจำจังหวัดยโสธร วันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมโครงการประชุมเพื่อประเมินผลข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และตำแหน่งศึกษานิเทศ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ สกรประจำจังหวัดยโสธร วันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจงการนำแนวทางการจัดทำมาตรฐานวิชาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาวิชาเกษตรกรรม สาขาวิชาปลูกพืชเศรษฐกิจ อาชีพ ผู้ปลูกกาแฟ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล วันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ วางพานพุ่มดอกไม้ เนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพครบร้อยปี ณ หอประชุมอำเภอทรายมูล ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อการขับเคลื่อนแผนเปลี่ยนผ่านองค์กรระยะ ห้า ปี ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ โรงแรม รอยัล ริเวอร์ เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร และถ่ายทอดสดผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เนื่องในวันระลึกธงชาติไทย หนึ่งร้อยแปด ปี วันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน ณ ที่ว่าการอำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ